เมื่อวานพี่เลนะครับได้ บอนกระดาษนะครับที่ เอาไปปลูกไว้ที่บ้านยายจวนนะฮะก็คือคุณแม่ <laughs> ถ้าย้อนกลับไปสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับบอนกระดาษไซส์นี้ โอกินาวา นะครับ หรือหูช้างด่างเหลือง กลุ่ม อะโลคาเซียโอ้โหราคานี่ ใช้ได้เลยครับเนี่ยไซส์แบบนี้ก็ 4,000 5,000 นะครับ ช่วงที่ราคาแรงๆนะเนาะ อ่ะก่อนอื่นสวัสดี <laughs> FC ทุกท่านเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะ คุณพี่ๆนะครับ <laughs> FC พี่เลเนี่ย ส่วนใหญ่นะบอกตรงๆเลยฮะที่ทักมาในไลน์หรือที่โทรมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่รุ่นลูกรุ่นหลานนะ ไม่ใช่ว่าสนใจ ไม้ โดยตรงนะแต่ส่วนใหญ่จะมีประโยคว่า คุณปู่อยากได้ค่ะ <laughs> คุณยายคุณป้าอยากได้ครับพี่เนี่ยครับดังนั้น ก็ สรุปได้เลยครับว่า FC เจเร รีแลคซ์เนี่ย เอาเป็นว่าน่าจะ60 อัพนะครับยิ่งโดย สัก 70 80 ก็มีนะครับแต่ที่มีครั้งหนึ่ง โอ้จะเรียกคงไม่เรียกว่าคุณปู่หรอกเนาะอ่ะก็ถือว่าเรียกว่า คุณพี่แล้วกันคุณพี่เท่าที่โทรมาอายุเยอะสุด91ครับ91บอกว่าเป็น FC เจเลรีแลคซ์นะครับถ้าวันนี้ได้ดูคลิปนี้นะฮะหรือรอคลิปของเจเลอยู่ช่วยเม้นหน่อยนะฮะแสดงตัวหน่อย <laughs> โอเค วันนี้นะครับก็เลยอยากมาคุยกับ คุณพี่ FC ทั้งหลายแหล่นะครับหรือบรรดาน้องๆด้วยก็ได้อ่ะก็อาจจะมีน้องๆซึ่งโดยส่วนตัวเจเลต้องออกตัวก่อนเจเลก็วัยกลางคนพอดีนะฮะ45นะฮะ45 46แล้วนะครับดังนั้นเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ วันนี้นะครับ พี่เล มีแนวโน้มในเรื่องของราคาไม้มาฝากให้กับ FC ทุกท่านเลย ก่อนหน้านี้ไม่รู้คลิปไหน นะฮะจำคลิปไม่ได้เคยพูดไว้ว่าไม้ที่น่าเล่นที่สุดคือ หมายถึงว่าช่วงราคาลงนะฮะช่วงที่ราคาลงเนี่ยพี่เลเคยพูดไว้ตอนนั้นมีอยู่ไม่กี่ตัวหนึ่งในนั้นจะมีเรื่องของบุษราคำนะครับบุษราคำหรือพวกกลุ่ม เสน่ห์จันทร์ต่างๆนะ จันทร์ประกายดาวด้วยช่วงนี้ราคาลงนะครับช่วงนี้ราคาลงเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ร้อนเงินอะไรมาก ก็อย่าเพิ่งขายขยายไปก่อนนะครับหรือถ้าใครยังไม่มีแนะนำให้ซื้อช่วงนี้เพราะว่าราคาถูกเนี่ยเคยทำคลิปลักษณะแบบนี้ไว้แล้วอีกตัวหนึ่งนะกลุ่มของเสน่ห์จันทร์ อ่ะแน่นอนเรื่องเสน่ห์จันทร์ดำเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วแต่แค่ตอนนี้ยังจับต้องได้นะครับ หรือถ้าเป็นกลุ่มบอนกระดาษเนี่ยอย่าให้เก็บบอนกระดาษดำนะครับดำด่าง เซเลนนะครับเซเลนไปเก็บไว้เลยเซเลนแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ เขาเรียกว่าเป็นราชาของอะโลเคเซียก็คือ โปเตล่า เนี่ยเอาจริงไอ้ที่พูดมาพี่เลยังไม่มีเลยนะแต่อยากเก็บครับ ถ้ามีก็มีไม่กี่ตัวพี่เลมีนี่ฮะมี เสน่ห์จันทร์ประกายดาวแต่บุษราคำ ไม่มีและที่สำคัญณเวลานี้เนี่ยฮะณเวลาหรือวันที่ทำคลิปเนี่ยตอนนี้บุษราคำเริ่มขาดตลาด มาแล้วครับ กลับมาแล้วเนี่ยจะสังเกตไหมว่านอกเหนือจากโชค9ชั้น โชค9ชั้นเนี่ย มันไม่ลงเลยนะมันมีแค่ขึ้นกับทรง ขึ้นกับราคาทรงๆเนี่ยไม่มีลงเลยเมล็ดก็ขายได้ เบบีไซส์เล็กก็ขายได้ไซส์แม่ไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โหราคาเนี่ย ถ้าไซส์นี้แล้วเป็นกลุ่มพวกสีชมพูหรือสีแดงเนี่ยหลักแสนขึ้นอยู่แล้วครับเนี่ยหมายถึงว่าไซส์แบบนี้นะไซส์4ปี5ปีเนี่ยครับ เห็นไหมมีความรู้สึกว่า มันมาแล้วนะ <laughs> หมายถึงว่าไม้นะฮะ เริ่มมาแล้วเริ่มราคาแบบเขาเรียกว่า ราคาดีนะครับราคาดี ใครที่ ลองผิดลองถูกกับไม้มาระยะหนึ่งเนี่ยเริ่มคลำเจอแล้วว่าอ๋อประเภทไม้ประดับคือไม้ประดับจริงๆแล้วไม้ประดับที่ เงื่อนไขของการเจริญเติบโตเนี่ยหนึ่งแหละที่เห็นชัดสุดคือมันต้องมีความยาก ในการโต หรือแปลในทางกลับกันที่เห็นได้ง่ายคือโตช้านั่นแหละครับโตช้าอะไรที่มันโตช้าเนี่ย มันไม่พอกับความต้องการทันทีทันใดเนี่ยไอ้พวกนี้แหละครับมันถึงจะส่งผลให้ ราคาดีราคาสูงนะครับแต่ไอ้ที่แบบ ขยายพันธุ์แป๊บเดียวได้อย่างเงี้ยครับหรือที่ไหนก็หาซื้อได้อย่างเงี้ยโอเคมันอาจจะสวยระยะแรกแหละแต่ว่าด้วยความที่มันทำง่ายเพาะง่ายขยายง่ายไอ้นี่แหละมันก็จะ ขึ้นเร็วลงเร็ว เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับมาพูดคุยกับ FC พูดถึงแนวโน้มนะครับราคาเรื่องการตลาด ใครที่ ชอบไม้ลักษณะไหนแล้วมันเข้ากับกระแสจังหวะพอดีนะครับ ก็ ตอนนี้อันดับหนึ่งพี่เลยยกให้เรื่องโชค9ชั้นเนาะที่ รู้ๆกันอยู่แล้วเรื่องโชค9ชั้น พวกหน้าวัวใบอันเดียวกันนะโชค9ชั้น anthurium หน้าวัวใบมันคือเรื่องเดียวกันนะครับทีนี้ กลุ่มที่รองลงมานะฮะที่อยากให้เก็บกันก็คือเรื่องของ กลุ่มเสน่ห์จันทร์ทุกตัวเลยนะครับเสน่ห์จันทร์จันดำด่างประกายดาวประกายดาวแล้วก็เรื่องบุษราคำนะครับ บุษราคำ ซึ่งบอกตรงๆตอนนี้ราคามาแล้วราคาแพงแล้วด้วยเมื่อกี้เพิ่งทักไปต่ำสุดเขาสตาร์ทกันที่ 2,000 กว่าบาทเนี่ย <laughs> ไซส์เล็กนะฮะไซส์เล็ก หมายถึงบุษราคัมนะ 2-3 พันเลยแหละ นะครับใครเก็บได้หรือมีอยู่แล้ว ปล่อยได้นะครับช่วงนี้บุตรปล่อยได้ บุตรปล่อยได้เพราะว่าราคาดี แต่ถ้าใครยังไม่อย่างที่บอกยังไม่ร้อนเงินนะครับก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาพูดถึงแนวโน้มแล้วก็ให้เห็นทิศทางว่าไม้ไหนควรมี ควรจับควรเก็บไว้นะครับ เพื่อนๆอยากแนะนำหรือว่าชี้แนะอะไรเพิ่มเติมก็เม้นเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจเลรีแลกซ์ได้นะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากได้ไม้นะครับติดต่อผ่านพี่เลได้นะครับอย่างน้อยแนะนำสวนหาสินค้าการันตีให้นะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ไม่ต้องมาบอกเอาโอเคเจเล เป็นค่าบริการไม่ต้องครับเพราะว่าหลักๆแหล่งที่หามาได้หรือ สวนที่เขาทำอยู่ ไปคุยกันนะครับชี้เป้าได้แนะนำได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ